สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์ วันนี้พาเข้าครัว มาทำเมนูข้าวต้มโบราณหมูสับนะคะ อากาศ เย็นๆฝนตกอย่างนี้ได้ข้าวต้มสักถ้วยนะคะ ทานคล่องคอเลย เป็นหวัดนี่หายหวัดเลยนะคะ ใส่กุ้งแห้งแล้วก็หมูสับพร้อมกับมี เห็ดฟางนะคะ ได้สักถ้วยเนี้ยทานอร่อยมากเลยนะคะ หาย หายเป็นหวัดเลย เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะสำหรับข้าวต้มโบราณก็จะมีข้าวสวยหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยใหญ่ แล้วก็มีหมูสับค่ะ และมีเห็ดฟางนะคะ แม่จะใส่เห็ดฟางด้วย แล้วก็แม่ก็จะลวกเห็ดฟางก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จ เราก็จะลวกเห็ดฟางหนึ่งด้วยน้ำเดือดนะคะ สาเหตุที่ลวกเห็ดฟางด้วยน้ำเดือด บางทีเราล้างทำความสะอาดคิดว่าสะอาดแล้ว มันก็ยังมีฝุ่น และยังมีละอองเหลือตกค้างอยู่นะคะ และจะมีต้นหอมผักชีค่ะ ไว้โรยหน้า จะมีกุ้งแห้งค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ สำหรับหมูนะคะ หมูสับแม่ก็จะหมัก นะคะ โขลกกระเทียม ผักชี พริกไทย สามเกลือของเรานะคะ แล้วก็ ทำการหมักหมูเลยค่ะ หมูลงไปนะคะ แม่ก็จะหมักด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ เราก็ใช้ประมาณหนึ่งถ้วย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เทลงไป แล้วก็ ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ในขณะที่เราหมักหมูนะคะ เราก็ต้มน้ำ รอให้เดือดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ พร้อมกับเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใครจะใช้มือก็ได้นะคะ ตามที่เราถนัดเลย วันนี้ อากาศเย็นๆฝนตกทั้งวันนะคะ ได้ข้าวต้ม ร้อนๆสักถ้วยหนึ่ง ก็จะทำให้เราสบายตัวขึ้นค่ะ เราก็หมัก ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้หม้อต้มของเราก็เดือดแล้วนะคะ หม้อข้าวต้มของเราก็เดือดแล้ว ให้ขอปรับนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เราสับไว้นะคะ หมักไว้ หมักแล้วก็สับ แม่ใส่กุ้งแห้งลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมูหมักลงไปเลยค่ะ มากน้อยตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็ต้มหมูจน จนเข้าสุกนะคะ จนหมูลอยขึ้นมา มีฟองก็ช้อนฟองออกค่ะ ในน้ำซุปของเราก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็มีเกลือค่ะ แม่จะใช้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกแล้ว เราใส่ ข้าวสวยลงไปเลยค่ะ ข้าวสวยนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวกล้องหอมมะลิ ใส่ลงไปเลยค่ะ มีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองออก ตอนนี้ข้าวของเราก็เดือดแล้วนะคะ ข้าวต้ม เราก็เติมเห็ดลงไปเลยค่ะ มากน้อยตามที่เราต้องการนะคะ เห็ดฟาง ใส่เห็ดฟางลงไป เป็นอันเสร็จนะคะ ข้าวต้ม เรามาชิมรสกันเลยค่ะ แม่ขอเติมซีอิ๊วขาว ลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ น่าทานไหมคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเทปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามครั้งต่อไป คุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเมนูอร่อยๆนะคะ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ สุดท้ายเราก็จัดเสิร์ฟเลยนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ ตั้งฉ่ายลงไปนะคะ ข้าวต้มจะขาดไม่ได้เลยนะคะ คือตั้งฉ่าย ต้นหอมผักชีค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มนะคะ หนึ่งสองช้อน พริกไทยค่ะ น่าอร่อยไหมคะ อย่าลืมนะคะ อากาศเย็นๆฝนตก ทำข้าวต้ม ทานสักถ้วยคล่องคอเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบเทปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเมนูอร่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ